ครับ สวัสดีครับทุกๆคนครับสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับ มาแก้ปัญหาไลน์ไม่ตอบสนองอีกวิธีหนึ่งนะครับ เพราะว่าวิธีแรกที่ผมพาทุกๆคนทำไปนั้นนะครับ มีเพื่อนๆบางท่านนะครับ ทักมานะครับ เม้นมาบอกว่ามันทำไม่ได้นะครับทำตามแล้วทำไม่ได้ทำตามแล้วยังค้างเหมือนเดิมทำตามแล้วยังแก้ปัญหาไม่ได้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับ หรือเพื่อนๆบางคนก็บอกว่าแก้ปัญหาได้นะครับ ก็มีหลากหลายคอมเมนต์เหมือนกันนะครับผมผมจะชี้แจงให้ทราบอย่างนี้ก่อนนะครับ วิธีแต่ละวิธีนะครับ โทรศัพท์บางเครื่องบางยี่ห้อบางรุ่นอาจใช้ได้นะครับ แต่ในวิธีเดียวกันนะครับ อาจจะใช้ไม่ได้กับบางเครื่อง บางยี่ห้อบางรุ่นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผม ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ถ้าวิธีไหนใช้กับเครื่องเราแล้วไม่ได้นะครับ ผมรบกวนให้เพื่อนๆนะครับ ลองหาวิธีอื่นๆดูนะครับเช่นอย่างวิธีก่อนที่ผมพาเพื่อนๆทำกันนะครับ ก็คือแต่ก่อนใช้กับเครื่องผมได้นะครับ ก็คือเครื่องนี้แหละ เครื่องที่ผมจะทำให้ทุกคนได้ดูเนี่ยนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ คือไลน์ผมค้างนะครับ ใช้วิธีเดิมแก้ปัญหาไม่ได้ ผมก็เลยหาวิธีอื่นๆ ที่จะแก้ปัญหาไลน์ไม่ตอบสนองนี้นะครับ ก็ได้มาวิธีนี้ครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปที่ Play Store เหมือนเดิมนะครับผม เข้าไปที่ Play Store นะครับ จิ้มไปที่ Play Store อย่างอันเดิมเนี่ยผมจะให้จิ้มที่รูปโปรไฟล์มุมบนขวาใช่ไหมครับ จิ้มไปแบบนี้แล้วก็ไปที่จัดการแอปและอุปกรณ์ใช่ไหมครับ แต่อันนี้ไม่ต้องนะครับ เดี๋ยวกากบาททิ้งออกไปก่อนนะครับ พอเข้า Play Store มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ตรงที่ให้พิมพ์คำค้นหาเนี่ยนะครับ ทุกคนจิ้มไปนะแล้วก็พิมพ์คำว่า Google Chrome นะครับนี่คำนี้เลยนะครับเนี่ยๆคำนี้ ซึ่งผมได้ลองพิมพ์หาแล้ว มันก็เลยมี Google Chrome นะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับ นี่มันจะขึ้นมาใช่ไหมครับ เราก็จิ้มไปที่ Google Chrome นะครับ อ่า พอจิ้มไปใช่ไหมครับ มันจะขึ้นมานะครับ มีคำว่าเปิดกับคำว่าอัปเดตนะครับ โทรศัพท์ของเพื่อนๆบางคนนะครับ อาจขึ้นมาคำว่าเปิดกับคำว่าถอนการติดตั้งนะครับ ส่วนเครื่องผมเนี่ยนะครับ มันต้องอัปเดตก่อนนะ ก็คือจุดประสงค์คือที่พาให้เข้ามาเนี่ยก็คือจะถอนการติดตั้งของ Google Chrome นะครับ เพื่อนๆหลายคนอย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าเฮ้ยถ้าถอน Google Chrome ไปแล้ว มันจะไม่ออกจากเครื่องไปเลยเหรอ อันนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ มันยังอยู่นะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตก่อนนะครับ รอมันอัปเดตแป๊บนึงนะครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ก็อัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้นะครับมันจะขึ้นมาเมนูเปิดกับถอนการติดตั้ง ทุกคนไปถอนการติดตั้งนะครับ ถอนการติดตั้งเลยนะ ไม่ต้องกลัวนะ นี่พอถอนการติดตั้งระบบก็จะถามให้เรายืนยันนะครับ เราก็ยืนยันการถอนการติดตั้งนะครับผม ปึ๊บ ถอนการติดตั้งนะครับรอสักครู่นะครับ มันจะขึ้นอะไรมานั่นเห็นไหมครับมันจะขึ้นมามันยังอยู่นะครับ Google Chrome ยังอยู่ในเครื่องเรานะครับแล้ว ไลน์ ของเพื่อนๆนะครับก็จะกลับมาใช้ได้นะครับเพื่อนๆก็ลองทำดูแล้วก็เข้าไปที่ ไลน์ นะครับว่า ไลน์ ของเราจะกลับมาใช้ได้หรือเปล่านะครับสำหรับเครื่องผมนะครับเครื่องนี้ผมกลับมาใช้ได้แล้วผมจะบอกให้เพื่อนๆอย่างนี้นะครับว่าโทรศัพท์แต่ละเครื่องแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นน่ะมันจะไม่เหมือนกันนะบางเครื่องเราต้องเอาใจมันนิดนึงนะครับถ้าสมมุติว่าวิธีที่ผมแนะนำไปหรือที่เพื่อนๆนะครับไปดูตามข้อมูลต่างๆนะครับมันอาจจะใช้ได้กับเครื่องเราหรือใช้ไม่ได้กับเครื่องเราเราต้องหาวิธีใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับผมอย่าเพิ่งตกใจนะครับเพราะว่าแต่ละเครื่องแต่ละรุ่นอ่ะมันไม่เหมือนกันนะครับมันใช้ได้ไม่เหมือนกันเพื่อนๆต้องเข้าใจว่ายุคนี้เป็นยุคไอทีนะครับขนาดไวรัสนะครับตัวฆ่าไวรัสที่เราว่าดีแล้วนะครับแต่ระยะเวลาผ่านไปมันก็มีไวรัสตัวใหม่ขึ้นมาอีกซึ่งโปรแกรมที่ใช้ฆ่าไวรัสตัวเก่าอาจใช้ไม่ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทันมันเราต้องตามมันให้ได้นะครับอย่างโทรศัพท์รุ่นที่ผมใช้เนี่ยเพื่อนๆดูเอานะครับว่ารุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับผมไม่พูดไม่บอกก็แล้วกันนะครับซึ่งสำหรับผมเองนะครับผมมองว่าเป็นรุ่นที่มีปัญหาเยอะกับการเข้าไลน์ไลน์ค้างบ่อยมากนะครับช้ามากอืดมากบางครั้งไม่ตอบสนองบ่อยมากนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับแต่เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับขั้นต้นนี่ลองรีสตาร์ทเครื่องใหม่ปิดเปิดเครื่องใหม่แล้วก็หาวิธีต่างๆนะครับมาลองทำดูกับเครื่องเรานะครับผมไหนๆเราก็ได้ซื้อมันมาแล้วนะอันไหนที่มันใช้ได้นะครับก็จะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆก็แล้วกันนะครับผมแต่สำหรับหลายๆคนที่อาจใช้ไม่ได้กับเครื่องของตัวเองอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ลองเม้นมาพูดมาคุยกันนะครับผมว่าเป็นลักษณะอาการเป็นยังไงบ้างเผื่อเราได้หาวิธีหาช่องทางมาแก้ไขปัญหาไปด้วยกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับผมครับสวัสดีครับ